อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะนักเรียนโอเคกลับมาพบกับคลาฮัสนะนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะโอเควันนี้เดี๋ยวคลา จะมาเริ่มกันเลยนะคะ บิสมิลลาห์ อ้าวนักเรียนอ่านดูอาก่อนนะ โอเคนะคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาดูขนาดของมุมของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วและรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ากันเถอะ มาดูขนาดของมุมของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ากันเถอะ จากที่ว่าคาบที่แล้วนะคะเราได้รู้กันแล้วนะว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะกับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะแตกต่างกันตรงไหน นะคะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็ แต่ละด้านของมันนะคะจะมีขนาดเท่ากันหมดเลยนะคะแต่ว่าหน้าจั่วเนี่ย แขนนะคะของมันสองแขนนะคะด้านนี้กับด้านนี้นะคะจะเท่ากันนะคะความยาวจะไม่เท่ากับฐานนะคะเห็นไหมความยาวจะไม่เท่ากับฐานอันนี้คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองนะคะโอเคทีนี้ในคาบชั้นเรียน Google Meet วันนี้คอลาก็ให้รูป4รูปนี้ไป แล้วคอลาก็ถามเพื่อนๆว่าใน4รูปนี้รูปที่1เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าว่าหน้าจั่วมีเพื่อนเราบอกว่าคือด้านเท่าส่วนใหญ่เลยรูปที่2ก็บอกว่าเป็นหน้าจั่วขอลาให้ดูด้วยสายตาก่อนนะคะรูปที่3บางคนบอกหน้าจั่วบางคนบอกด้านเท่ารูปที่4เป็นด้านเท่า ทีนี้คอลาก็ถามเพื่อนๆว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นยังไงรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นยังไงโอเคนะคะคอลาไม่ทวนแล้วย้อนหลังแล้วนะทีนี้มาดูกันเลยค่ะคำสั่งมีอยู่3คำสั่งนะคะคำสั่งแรกก็คือให้นักเรียนวาดรูปสามเหลี่ยมพร้อมหาว่าแต่ละมุมมีขนาดเท่าไหร่ ให้นักเรียนวาดรูปสามเหลี่ยมพร้อมหาว่า แต่ละมุมมีขนาดเท่าไหร่ก็คือให้เราวาดรูปนี้เลยค่ะนักเรียน เดี๋ยวขอลาลบก่อน อันนี้เป็นของเพื่อนที่ ในชั้นเรียนนะคะที่เขาหาได้ โอเค นี่นักเรียนแคปได้แคปหน้าจอเลยนะคะ โอเคค่ะ แคปได้แคป stop วิดีโอได้ stop วิดีโอเลยนะคะให้นักเรียนวาดรูป4รูปนี้ ลงในสมุดของตนเองนะคะโดย คอลาเนี่ยได้กำหนดความยาวของแขนด้านเรียบร้อยแล้วว่าด้านนี้4เซนติเมตร4เซนติเมตรความยาวนี้5เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันคอลากำหนดให้แล้วนะความยาวเป็นเท่าไหร่ทีนี้คำสั่งที่2คำสั่งแรกผ่านไปนะให้นักเรียนวาดรูป4รูปนี้เลยคำสั่งที่2รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีมุมที่เท่ากันกี่มุม รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีมุมที่เท่ากันกี่มุม เราต้องรู้ก่อนว่ารูปที่1รูปที่2รูปที่3รูปที่4ใน4รูปนี้รูปไหนเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เมื่อหาแล้วรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วให้หาว่ามีมุมในนี้ค่ะนักเรียนเช่นมุม A มุม B มุม C โดยใช้ไม้ protractor นะคะ เราต้องวัดดูว่าได้กี่มุมกี่องศานั่นเอง แล้วมันมีมุมไหนที่เท่ากันบ้าง องศามันเท่ากันนะคะ อีกครั้งนะ คำสั่งที่2รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีมุมที่เท่ากันกี่มุม ให้หาดูนะคะ คำสั่งที่3รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีมุมเท่ากันกี่มุมนักเรียนก็ต้องหาว่าในสี่รูปนี้อันไหนคือสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วก็มีมุมที่เท่ากันกี่มุม แต่ละมุมมีขนาดเท่าไหร่ขอไล่ให้หามุมที่อยู่ด้านในนี้นะคะ โดยใช้ไม้ protractor อันนี้นะคะ ใช้ไม้ protractor อันนี้นะ หามุมนะคะ ส่วนความยาวแขนคอลาให้มาแล้ว แล้วก็ในชั้นเรียนวันนี้นะคะ ก็ได้เกิดแนวคิดของเพื่อนๆมากมายเลยนะคะ ก็ไม่ขอเล่ารายละเอียดตรงนี้นะ เมื่อนักเรียนหาเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนสรุปอันนี้ด้วย จดลงในสมุดอันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอลาเขียนว่าจดลงในสมุด ส่งมาพร้อมกับคำสั่งที่ 1 2 3 นะคะนักเรียน แล้วก็จดอันนี้ลงไปด้วย นี่นะคะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีมุม2มุมที่มีขนาดเท่ากัน รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีมุม3มุมที่มีขนาดเท่ากัน แต่ละมุมมีขนาด 60 องศา อันนี้ของส่วนใหญ่ที่คอลาให้เพื่อนได้ทำนี่เป็นแนวคิดของเพื่อนๆนะคะ ตัวเลขของเพื่อนๆไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นนี่คอลาจะให้พวกเราแคปได้แคปนะคะ แล้วก็ไปหามา นักเรียนที่ไม่ได้ส่งในคาบหรือว่าหลังจากที่จบ Google Meet ของวันนี้ไปเมื่อเช้านะคะ ก็ให้นักเรียนจดลงในสมุดนะคะ สำหรับนักเรียนที่ไม่เข้า Google Meet นะคะทำเหมือนเดิมเลยนะ เหมือนเพื่อนเลย โอเคค่ะ แล้วคอลาจะใส่ใน อีกชื่อหนึ่งที่เป็นแยกนะคะ ที่เป็นนักเรียน on demand โดยเฉพาะ โอเคค่ะ นักเรียน สำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์